สวัสดีวันสงกรานต์ปีพ.ศ. 2515 ค่ะ Annie ไทยฝรั่งเศส Chanel smile ขอกราบคำอวยพรวันสงกรานต์ สงกรานต์นี้ขอให้ทุกท่านโชคดี มีชัย เดินทางปลอดภัย ไร้โรคถามหา สุขกายสบายใจ ปราศจากทุกโศกและโรคภัยทั้งปวง ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ร้ายๆก็ขอให้หายไป สงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกวันล้วนเป็นวันที่สดใส ขอให้มีแต่ความสุขไปจวบจนตลอดทั้งปีนะคะ Happy สงกรานต์ Day ค่ะ ขอบคุณค่ะ เครดิตนะคะ ภาพสงกรานต์บางส่วนจากทางอินเทอร์เน็ต และภาพถ่ายจากทางเมืองไทย และที่ฝรั่งเศส พร้อมกับชุดแต่งกายในช่วงวันแต่งงานค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มีโอกาสไปเมืองไทยจะใส่ชุดบุพเพสันนิวาสมาให้ชมกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ วันสงกรานต์นะคะ แอนก็จะเตรียมดอกกุหลาบนะคะ ดอกไม้ที่หาได้ในฝรั่งเศสที่เอามาบูชาดอกมะลิหาไม่ได้ค่ะ ก็เตรียมบูชา อันนี้คือหิ้งพระนะคะ ที่จัดทำไว้แยกไว้ก็จะมีหิ้งของพระพุทธรูปแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะทำการส่งน้ำพระนะคะ นี่ก็จะมีเป็นองค์เล็กๆ ก็จะมีสมเด็จพระพุทธจารย์โต พระแก้วมรกตนะคะ พระพุทธชินราช พระอังคารนะคะ แล้วก็ยังมีบางส่วนที่อยู่ที่ไทยต้องกลับไปเอานะคะ ต้องกลับไปรับท่านมา ก็มีพระแม่กวนอิม อันนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็เห็นผลจริงๆ นี่คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็เตรียมบูชาวันพรุ่งนี้ค่ะ เรายังไม่มีองค์พระใหญ่ เราต้องกลับไปที่ไทยอีกรอบนึงจึงมีแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับบูชาค่ะ ในช่วงสงกรานต์ปีนี้แอนไม่ได้ไปทำบุญที่วัดมาเซทางภาคใต้นะคะ แต่จะกลับไปทำบุญช่วงสิ้นเดือนเพื่อทำบุญครบรอบวันตายของคุณพ่อนะคะ และจะเก็บภาพที่วัดมาให้รับชมกันนะคะ โอเคค่ะ ขอลาไปก่อนค่ะ กับภาพของท่านหมื่นอเล็กและท่านหญิงแอนนี่นะคะณองฟรองค่ะ